สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะนมชมพูและกินกันนะครับ มาแกะกันเลยครับ ใส่มุกด้วย ถุงไว้ใต้ขวดนี้แล้วกัน เฮ้ย เขาเรียกแก้วใช่ไหม <laughs> แกะเลยครับ แกะยากกว่าที่คิดแฮะ กว่าจะแกะได้ มาเทกันเลยครับ อร่อยมากครับ น้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำเปล่าจืดๆครับ <sighs> นมชมพูยังเหลือเยอะอยู่เลย แก้วก็เต็มแล้ว โถ่เอ้ย น้ำแข็งละลาย โอ้ย ผมขอตัวกินแป๊บนึงครับ ถือว่าอร่อยมากเลยครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ